กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ยงยีนะครับ วันนี้นะครับผมก็เล่น Facebook ไปเล่นไปเล่นมาก็ไปเจอเกมที่ชื่อเกมว่า Don't Stop the Eighth Note นะครับ ก็คืออย่าหยุดโน้ตที่ แปด นั่นเอง เห็นเขาเล่นแล้วตลกดีนะครับ เพราะงั้นผมกับยงยีก็เลยว่าจะมาลองเล่นดู มีสองอันเอาอันไหนดี เอเลดไหมหรือเอาเอาใครเล่นก่อน
อืม เข้าเล่นก่อน
เอาเอาจัดการงั้น
โหล I have a pen ย่างทำไม
ค่อยๆค่อยๆ
ย่างย่างย่างก็ว่าย่างย่างก็ว่าย่างย่าง ย่าง
เอาผมต้อง
ว้าย หล่น
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผมต้องเงียบนะครับ
อืม
เสียงแม่งเข้าใหม่ เอาอีกแล้วไม่ไม่ไม่ขอบคุณเออหมุนไปหมุนมาเอา
จะคล้องเล่นได้
เอาเลย ยังไม่ร้องเพลงก่อนนะเดิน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  stop เดิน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  โดด โดดเออเยี่ยมเยี่ยมไปต่อต่อโดด เยี่ยมปอโดดปอโดด เวรกรรม
โรเลียเขาลานหน้าอยู่คุณครูใจดีทุกคนอ้าว เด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  ไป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 โรงเรียนไปโรงเรียนแล้วก็มีแต่ไป ใจเดนะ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 อ้าวนะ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 ไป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  ไปไหนละจ้าเดินเดินไปหากิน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  กินกินอะไรกินอะไรกินอะไรถึงนมโต นมโตโตเพราะว่าเอ้ยหล่นร้อยสิบเก้า
แล้วมันทำไมต้องนมโตด้วยวะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
อะไรเนี่ยโอ
ไม่รู้เพลงอะไรวะรู้คิดไม่ออก
้ตายแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง
ยี่สิบแปด
วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่อง สยองซะไม่มี สวัสดีครับ
ผมชื่อบอย
ผมชื่อบอย ผม ก็มีเพื่อนชื่อว่าหนุ่ม ผมและหนุ่ม ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว วันหนึ่ง ผมและหนุ่ม จึง ตัดสินใจ ที่จะไป ล่าท้าผี ที่สุสานร้าง แห่งหนึ่ง ของจังหวัด ชัยภูมินั่นเองไปเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า อ้า
แพ้เขา แพ้เขา
เยี่ยวอีกไหม
เนาะ
<laughs> ไม่เลิกอีกอะ
สนุก อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ ให้ตีเสียงเบาๆพยายามแรงลม ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ หัวใจ เราไม่ถึงเธอ คำว่ารัก ไปปิวปิวปิวไปไหนปิวปิวปิวไปไหนเรา ไม่รู้ เพื่อนกันตกต่อยหามเงยร้อยยิ้มหา
แล้วทำไมต้องปิวไปไหนเรา
ไม่คิดไม่ออก
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่เสียเวลาในชีวิตอันมีค่านะครับสละเวลามาดูพวกเราสองคนเล่นเกมเสียเส้นนี้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับเกม เกมอะไรไม่ดูนะครับเกมหน้าแล้วกัน บายสวัสดีครับเย้